ประเด็นเรื่องคุณชัยวัฒน์ตุลานนท์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลกับ ผู้ติดตาม ซึ่งก็น่าจะมีสสคนหนึ่งน่าจะเป็นทหารแต่ว่าไม่ทราบชื่อเขาไม่ได้แนะนำอะไรตัว แล้วก็เลขาประจำตัวส่วนตัวเขามาเจรจา เรื่องกรณีกฎหมายนิรโทษกรรม ซึ่ง พรรคก้าวไกลพยายามที่จะผลักดัน โดยมีมาตราชูธงก็คือมาตรา112เป็นประมาณก็คือเป็นหลัก ฉันได้มีการทักท้วงไปหลังจากเจรจากันก็คือเขามาคุยกันประมาณสักชั่วโมงเศษ หลังจากได้ฟังข้อคิดเห็นแล้วก็เจตนารมณ์ที่เขาต้องการ เอามาแสดงมาชี้แจงให้ฟังเพื่อจะขอ พูดง่ายๆก็คือเพื่อจะขอแรงสนับสนุน ฉันก็ได้ทักท้วงไปบอกว่ากปปส.ก็ดีนปช.ก็ดี รวมทั้ง ผู้เคลื่อนไหวการเมืองด้านการเมืองอื่นๆเนี่ยเขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องประเด็นมาตรา112ก็จะมีเฉพาะแค่ พวก เสื้อส้มหรือว่าพวกพรรคก้าวไกลแล้วก็ ด้อมส้มทั้งหลายที่แสดงอาการก้าวร้าวรุนแรง จับจ้วงล่วงเกินสถาบันมาเป็นระยะระยะ แม้ปัจจุบันถามว่าน้อยลงไปไหมก็ น่าจะน้อยลงด้วยเหตุผลว่า เพราะว่าแต่ละคนที่ เข้ามาจับจ้วงล่วงเกินสถาบันซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติและเป็นความมั่นคงของประเทศเป็นอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของไทยเนี่ย ถูก ดำเนินคดีหมดแล้วเป็นการดำเนินคดีที่ไม่มีข้อยกเว้นมันก็เลยทำให้ จำนวนของผู้ที่ออกมาแสดงพลังในการที่จับจ้วงล่วงเกินสถาบันเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงไปตลอด และวันนี้เนี่ย เราแทบจะไม่ค่อยเห็น เนี่ยแต่ว่าในมุมมองของพรรคก้าวไกลเขาก็บอกว่า ถ้าไม่นิรโทษกรรมเรื่องพวกนี้ ไม่นิรโทษกรรมมาตรา112เนี่ยมันก็จะเกิดความรุนแรงเพิ่มขึ้น ซึ่งมัน ฉันให้ ลูกศิษย์เขาอัดเป็นเทปเอาไว้อัดเป็นภาพเอาไว้อัดเป็นไฟล์เอาไว้วันหลังจะตัดต่อเป็นช่วงๆเอาลงให้ท่านได้เห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าเราไม่ได้เมคขึ้นหรือไม่ได้พูดลอยๆเขาก็พยายามจะพูดซ้ำๆอยู่หลายรอบว่าถ้าไม่แก้กฎหมายหรือว่าไม่นิรโทษกรรมมาตรา112เนี่ยมันจะมีปัญหา เกิดความรุนแรงขึ้นเพิ่มขึ้น เพราะว่าความคิดที่ ที่มีต่อสถาบันเป็นปรปักษ์ต่อสถาบันเนี่ยมันไม่ได้หยุดยั้งไป มันมีแต่นับวันจะเพิ่มขึ้นเขาอ้างว่าอย่างนั้น แต่ในมุมมองของพุทธอิสระเองมองกับว่าการที่รัฐบาลเจ้าหน้าที่รัฐบังคับใช้กฎหมายอย่างตรงไปตรงมาเป็นธรรม และก็เที่ยงตรงชัดเจน แม่นยำหนักหน่วงด้วยเนี่ย ในกรณีมาตรา 112 ไม่ใช่หลวงปู่พุทธอิสระเห็นคนเดียวคนทั้งประเทศเขาก็เห็นกันว่ามันลดลง จำนวนผู้คนที่ออกมากระทำจับจ้วงร่วงเกินก้าวก่ายหรือดูหมิ่น เหยียดหยามสถาบันเนี่ยมันน้อยลงน้อยลงลงไปจนถึงวันนี้เนี่ยเราแทบจะไม่ค่อยเห็นมี แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย ที่พรรคก้าวไกลรุ่งเรือง เฟื่องฟูใหม่ๆเนี่ยเราจะเห็นพวกนี้บริวารของพรรคก้าวไกลออกมาแสดงพลังแม้กระทั่งสมาชิกของพรรค บุคคลที่เป็นสสในเวลานี้หลายคนก็มีติดคดีมาตรา 112 อยู่แม้กระทั่งผู้ก่อตั้งพรรค ผู้ก่อตั้งพรรคแล้วก็ตัวพรรคเอง ก็โดนคดีมาตรา 112 ในข้อหาล้มล้างการปกครองอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้ก็ดูเหมือนกับพรรคก้าวไกลนี่เขาจะเป็นเดือดเป็นร้อนอยู่มากๆถึงขนาด ยอมที่จะเดินทางมาพบมาเจรจาเพื่อขอแรงสนับสนุนเพื่อปรึกษาหารือ ว่าเขาจะทำ กฎหมายนิรโทษกรรม โดยชูประเด็นมาตรา 112 เป็นหลัก ซึ่งหลวงปู่ก็ได้พูดกับเขาไปประโยคนึงว่าถ้าเทียบกันปริมาณของบุคคลผู้ ต้องคดีมาตรา 112 เนี่ยก็มีแต่พวกพรรคก้าวไกลทั้งนั้นกปปส.ก็ดีพันธมิตรก็ดีหรือนปช.ก็ดีเนี่ยเขาไม่มีใครโดน ไม่มีใครโดน มีแต่พรรคก้าวไกลทั้งนั้นที่โดนเพราะฉะนั้นเมื่อมีแต่พรรคก้าวไกลโดน มันก็เท่ากับว่าพรรคก้าวไกลได้ประโยชน์เต็มๆกับเรื่องตรงนี้แม้ที่สุดเนี่ยบุคคลผู้ก่อตั้งพรรคเอง นั่นก็คือคุณธนาธรคุณปิยบุตรคุณช่อพันนิกาก็โดนมาตรา 112 เหมือนกัน พระพุทธอิสระให้ลูกศิษย์ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ในข้อหาในมาตรา 112 กับ 116 ก็คือยุยงปลุกปั่นซึ่งตอนนี้เรื่องก็อยู่ในชั้นศาล กำลังไต่สวนทวนความ พยานโจทก์พยานจำเลยกันอยู่ เพราะฉะนั้นปัญหาของ พรรคก้าวไกลที่พยายามจะออกหรือผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมก็ มุมมองของพุทธอิสระว่าตรงๆแล้วก็มีนัยยะแอบแฝง มีนัยยะแอบแฝงเพื่อจะปลดเปลื้องพันธนาการและโทษทัณฑ์ที่เกิดกับตนและพวกของตน อย่างชนิดที่ปฏิเสธไม่ได้ส่วน กลุ่มอื่นๆเช่นกปปส.นปช.หรือพันธมิตรเขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องพวกนี้ ไม่มีใครเดือดร้อนแล้วก็ไม่มีใครออกมาโวยวายหรือเรียกร้องว่าขอให้นิรโทษกรรมเรื่องมาตรา112ส่วนกฎหมายนิรโทษกรรมโดยทั่วๆไป เขาก็พยายามจะบอกว่าหลวงปู่ก็มีถามเขานะว่าคุณจะนิรโทษกรรมเหมาเข่งเหมือนกับที่ สมัยนายกรัฐบาลนายกปูอย่างนั้นหรือ เพราะว่ามันก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วมันทำไม่ได้แล้วก็สุดท้ายก็จะได้รับเสียงคัดค้านจากประชาชนอย่างท่วมท้น เขาก็บอกว่าไม่ได้เหมาเข่ง ไม่ได้เหมาเข่ง ถามว่าไม่ได้เหมาเข่งแล้วยกเว้นคดีอะไรเขาก็บอกว่าคดีทุจริตกับคดี ทำผิดต่อชีวิต ของประชาชน คือคดีอาญานั่นแหละคดีทุจริตกับคดีทำผิดต่อชีวิตประชาชน ฉันก็เลยถามว่าเอ้า อย่างนั้นในทักษิณที่เวลานี้นอนอยู่ชั้น14เนี่ยนะ ก็ไม่เห็นพวกคุณโวยวายอะไรเรื่องพวกนี้เลย เนี่ยเงียบสนิทเลยอยู่ใน เรียกว่าอยู่ในสภาก็ไม่พูดนอกสภาก็ไม่พูด อย่างนั้นคุณจะมาบอกว่า ยกเว้นที่จะไม่นิรโทษกรรมมันก็คงจะไม่ใช่แล้วล่ะเหมือนกับว่าพวกคุณในฐานะเป็นฝ่ายค้านก็เท่ากับว่าทำหน้าที่นิรโทษกรรมในทักษิณไปโดยปริยาย เนี่ย โดยตัวที่ไม่เอ่ยถึงไม่ทวงถาม ไม่เรียกร้องหาความยุติธรรมใดๆให้เกิดขึ้นต่อ ภาคประชาชนต่อบุคคลผู้ต้องคดีเหมือนกัน อันนี้ก็ อยากจะฝากบอกพรรคก้าวไกลว่าไหนๆคุณก็ทำหน้าที่เป็นพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ควรจะค้านให้มันถึงที่สุดและทำในทุกเรื่องทุกประเด็นที่เห็น และเกิดขึ้นโดยความไม่ชอบธรรมในฐานะที่คุณรู้คุณเห็นคุณก็ต้องทำหน้าที่แทนประชาชนที่เขาเลือกคุณมา อันนี้ไม่ได้เจรจากัน ในที่ประชุมแต่หลวงปู่ฝากเองในเวลานี้ ส่วน ถามพุทธอิสระว่าเห็นด้วยกับเรื่องนิรโทษกรรมไหมเอาโดยรวมๆนะไม่เกี่ยวกับมาตรา112นะ หลวงปู่เฉยๆนิรโทษกรรมหรือไม่นิรโทษกรรมก็เฉยๆที่จริงก่อนหน้าที่คุณชัยวัฒน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะมาเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นก็มีกลุ่มพันธมิตรกับกกปส.รวมตัวกันนปช.ด้วยโดยคุณจตุพรเนี่ยรวมตัวกันมาหาหลวงปู่เรื่องพูดคุยเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมตั้งแต่สมัยอาจารย์สมเกียรติยังไม่ได้เสียหรือยังไม่ได้สิ้นชีวิตไป หลวงปู่ก็ยังบอกเขาว่าก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามตัวบทกฎหมาย พวกเราออกไปสู้ไปเสี่ยงก็รู้อยู่แล้วว่าผลที่มันจะได้ก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน นั่นคือต้องยอมรับกล้าที่จะออกไปแสดงออกก็ต้องกล้าที่จะยอมรับความจริงและความผิดที่เกิดขึ้นตามตัวบทกฎหมายสำหรับหลวงปู่แล้วเฉยๆเนี่ย นิรโทษก็ได้ไม่นิรโทษก็ได้เนี่ย แต่ใจเนี่ยอยากให้ยึดถือกฎหมายเป็นความเที่ยงธรรมเป็นความสุจริตยุติธรรมและก็ซื่อตรงและก็เท่าเทียมทั่วถึงกันทุกคน ดังนั้นการติดคุกสำหรับพุทธอิสระไม่ได้หวั่นเนี่ยออกไปสู้ชั่วชีวิตก็ไปสู้ไปเสี่ยง ก็เพียงเพื่อรักษาความถูกต้องไม่ใช่รักษาผลประโยชน์ของตน นะอะไรมันจะเกิดก็ ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัย ดังนั้นเรากล้าที่จะออกไป เป็นแกนนำ ประท้วงรัฐบาลเราก็ต้องกล้าที่จะยอมรับความจริง ว่าสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นเราก็ต้องรับผิดชอบนะต้องกล้าที่จะรับผล ที่จะเกิดขึ้น ดังนั้น ถ้าถามพุทธอิสระว่าโดยรวมเพื่อเห็นแก่พี่น้องพวกพ้องร่วม สู้รบร่วมอุดมการณ์กันมา พวกเขามีภาระมีภาระที่ต้องดูแลลูกเมีย ญาติมิตรที่จะต้องดูแลเอาใจใส่การไปอยู่ในคุกมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะ ดังนั้นถ้ามีการนิรโทษกรรมพวกเขาได้ก็เป็นเรื่องดี เป็นเรื่องดีหลวงปู่นี่ มีแม่คนเดียวก็แม่เสียชีวิตไปแล้วเมื่อปลายปี ก็ตอนนี้ก็ไม่มีภาระอะไรมีแต่ดูแลวัดแล้วก็ หาเงินให้วัดใช้เท่านั้น ดังนั้นลำพังตัวเองก็ไม่ได้ยี่ระอะไรกับปัญหาที่จะต้องติดคุกติดตาราง เนี่ยพร้อมที่จะเผชิญต่อโลกแห่งความเป็นจริงเสมอ ดังนั้นเห็นด้วยไหมสรุป ก็ถ้าทำได้ก็เห็นด้วย ก่อนหน้านั้นคุณหมอระวีก็เคยมาเสนอเรื่องพวกนี้ นะเพราะหมอระวีก็มีหลักคิดที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรม แล้วก็คุณหมอระวีก็ยังคิดเผื่อไปถึงพวกด้อมส้มพวก แกนนำพรรคก้าวไกล ว่า ถ้าออกกฎหมายนิรโทษกรรมแล้วก็ควรไม่ละเว้น มาตรา116ด้วย แต่ว่า112คงจะไม่ได้หลวงปู่ก็เลยบอกว่า112ต้องขอเอาไว้ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่า ปัญหาการนิรโทษกรรมมาตรา112เนี่ย ว่าจริงๆแล้วมันเป็นพระราชอำนาจเป็นพระราชวินิจฉัย เป็นกฎหมายที่ปกป้องพระองค์ปกป้องสถาบันเพราะฉะนั้น พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณที่จะใช้พระราชอำนาจมีพระเมตตาคุณที่จะอดโทษนั่นก็เป็นเรื่องส่วนพระองค์ เราไม่มีอำนาจและไม่มีสิทธิ์ที่จะไปออกกฎหมายบังคับให้พระองค์ทรงกระทำก็ได้บอกเรื่องอย่างนี้ไปกับคุณหมอระวีด้วยแล้วก็คุณชัยวัฒน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วยว่าไม่พึงกระทำอย่างยิ่ง แต่ถ้าพวกคุณจะไปผลักดันออกกันไปแล้วจะได้รับการยอมรับหรือไม่อันนั้นก็สุดแท้แต่พวกคุณละกัน โดยรวมก็จะเป็นอย่างนี้คุยกัน ชั่วโมงเศษๆสุดท้ายหลวงปู่ก็จบสรุปลงตรงคำว่า อยากให้เขาหันไปมองที่ต้นเหตุว่า112เนี่ย ทุกคนในประเทศนี้ไม่มีใครเขาเดือดร้อน แต่ที่มีคนเดือดร้อนก็คือบุคคลที่สร้างเรื่อง ล้ำเส้นมาตรา112ก็คือทำผิดพรบ มาตรา112เพราะงั้นถ้าเราไม่ทำผิดมันก็ไม่เกิดกฎหมายก็บังคับใช้กับเราไม่ได้เพราะเราไม่มีความผิด ดังนั้นคุณก็ต้องไปบอกพรรคพวกคุณ บอก ริ้วล้อบอกบริวารบอกด้อมส้มของคุณว่า ก็อย่าไปทำผิด กฎหมายก็ไม่ได้ ลงโทษกับผู้ที่ไม่ได้กระทำผิดอยู่แล้ว แต่ฉันก็ยังถามกลับไปว่าคุณมั่นใจหรือว่าถ้ามีการนิรโทษกรรมมาตรา112แล้วมันจะแก้ปัญหาได้ มันจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำซากขึ้นอีก ยกตัวอย่างเช่นกรณี หลวงพี่เป็นควินไม่ทราบว่าสึกหรือยังแล้วก็ ลุงปนัด ไม้พี่โนไม้แล้วก็นายอานนท์หรือทนายอานนท์ ก็โดนมาตรา112หลายรอบ โดนคดีหลายรอบแต่ก็ยังทำผิดซ้ำซากไม่จบไม่สิ้น ดังนั้น เราก็เห็นตัวอย่างกันอยู่ว่าการนิรโทษกรรมมาตรา112ใครที่ออกกฎหมายนี้หรือว่าเสนอกฎหมายนี้เอาอะไรมารับค้ำประกันและยืนยันได้ว่ามันจะไม่เกิดคนกระทำความผิดซ้ำซากขึ้นมาอีก มีวิธีการคิดอย่างไร มีหลักคิดแบบไหนฉันก็ฝากเข้าไป ฝากให้ไปพิจารณาว่าเอาละคุณกล้าที่จะออกกฎหมายนิรโทษกรรมมาตรา112แล้วถ้ามันมีคนกระทำผิดขึ้นมาอีกและคนที่กระทำผิดคือคนเก่าที่นิรโทษกรรมไปแล้วเนี่ย ใครจะรับผิดชอบ พรรคก้าวไกลจะรับผิดชอบไหมหัวหน้าพรรคจะรับผิดชอบไหม บริษัทบริวารของพรรครวมทั้งสมาชิกพรรคทุกคนจะรับผิดชอบไหมอย่างนี้เป็นต้นฉันก็มีคำถามถามฝากไป อีกทั้ง ฉันก็มีพูดออกไปประโยคนึงว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมของคุณไม่ได้คงจะไม่ได้หมายรวมไปถึงประเด็นที่คุณจะนิรโทษกรรมให้กับหัวหน้าพรรค อดีตหัวหน้าพรรคหรือว่าผู้ก่อตั้งพรรค นั่นก็คือคุณธนาธรคุณปิยบุตร และคุณช่อแม้แต่คุณพิธาเองก็ยังโดนมาตรา112คดีล้มล้างการปกครองซึ่ง ฉันได้ให้ทนายไปยื่นต่อศาลปกครองซึ่งจะพิจารณาคดีก็ในวันนี้แหละหรือว่ามีการไต่สวน พยานโจทก์พยานจำเลยหลักฐานเพิ่มมูลเพิ่มเติมอย่างไรก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะศาลจะชี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าพิจารณากันมาเป็นรอบที่4แล้ว เพื่อให้บริสุทธิ์ยุติธรรมจริงๆแล้วให้มั่นคงจริงๆให้ชัดเจนจริงๆศาลรัฐธรรมนูญท่านก็พยายามจะใช้หลักคิดที่เป็นกลางมากที่สุด โดย สืบค้นพยานอ้างอิงเอกสารอ้างอิงอะไรทั้งฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยอย่างพร้อมมูล งั้นรวมๆสรุปแล้วฉันก็ถามเข้าไปว่า คุณจะนิรโทษให้คุณธนาธร คุณช่อคุณปิยบุตรแล้วก็อดีตหัวหน้าพรรคคือคุณพิธาด้วยใช่ไหม เขามีประโยคหนึ่งที่พูดออกมาซึ่งฉันไม่แน่ใจว่าเขาจะทำได้หรือไม่ได้เขาบอกว่าคนพวกนี้จะไม่รับกฎหมายนิรโทษกรรมงั้นพวกเราก็เดี๋ยวค่อยดูกันเรื่องนี้มีการ อัดเทปไว้ ถ่ายทั้งภาพทั้งเสียงเอาไว้ แล้วถ้ามีการนิรโทษกรรมจริงๆแล้วคนทั้ง 3-4 คนได้รับประโยชน์อันนั้นก็ต้องไป ไล่บี้เอากับ พรรคก้าวไกล กับบริษัทบริวารของพรรคก้าวไกลว่านี่โกหกอีกแล้วเหรอทำไมถึงโกหกซ้ำซากอะไรขนาดนั้น อันนั้นคือเป็นประเด็นที่ยังมาไม่ถึงแต่ว่าพูดไว้ให้เห็นภาพ ว่าจริงๆแล้วเขาพูดอย่างนี้ ต่อหน้าเพื่อนสมาชิกของเขาที่มาแล้วก็ลูกศิษย์ชั้นที่นั่งฟังอยู่ 2-3 คนนะ ทีนี้ก็สรุปรวมๆแล้วพุทธอิสระเห็นด้วยกับการนิรโทษกรรมหรือไม่ถ้ายกประเด็นพรรคยกประเด็นมาตรา112ไม่เห็นด้วย แล้วถ้านิรโทษโดยละเว้นมาตรา112แล้วก็ ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ มาตรา112เลยเนี่ย อันนั้นก็แล้วแต่คุณจะไปว่ากันเอาเองก็แล้วกัน เนี่ยพุทธอิสระเฉยๆ เพราะไม่ได้สู้มาเพื่อตัวเองแต่สู้มาเพื่อความถูกต้องถ้าอะไรมันถูกต้องแล้วสู้สุดชีวิตแต่ถ้าอะไรไม่ถูกต้องตายก็จะไม่ยอม เนี่ยอันนี้คือหลักคิดที่พุทธอิสระพูดไป ก็คงจะจบแค่นี้มั้งอ้อมีสุดท้ายก็ได้ขอเข้าไปก่อนที่จะจากกัน ก็ได้กล่าวขอว่า พรรคก้าวไกลเนี่ย มีอะไรใช้คำว่ามีตัวอย่างหรือว่า มีสิ่งที่ปรากฏอยู่แล้วก็ทำให้ตัวเองผิดหวัง มีความ สิ้นหวังผิดหวังเพราะพฤติกรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ปรับปรุงเข้ากับสถานการณ์ นั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องมาปรับปรุงมาต้องมาคิดกันใหม่แล้วว่าการที่พวกคุณไม่ได้เป็นรัฐบาลทั้งที่เป็นพรรคที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งของประเทศแต่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลก็เพราะว่าคุณทำแต่เรื่องที่ไม่ควรทำ ทำแต่เรื่องที่ไม่ควรทำคิดแต่สิ่งที่ไม่ควรคิด พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดจนกระทั่ง เพื่อน นักการเมืองต่างพรรคด้วยกันเขาไม่เอาด้วยสวสสหลายพรรคเขาก็ไม่เอาด้วยแม้กระทั่งประชาชนจำนวนมากในประเทศเขาก็ไม่เห็นด้วย กับการที่คุณจะไป ชูธงแก้กฎหมายมาตรา112 แล้วคุณยังไม่เข็ดอีกหรือ ความผิดพลาดที่ผ่านมาทำไมคุณยังจะไม่เข็ดอีกยังจะมาย้ำซ้ำอยู่กับความผิดพลาดซ้ำเติมย่ำอยู่กับที่อยู่เช่นนี้ เพราะงั้นก็เลยเตือนเข้าไปว่าขอเหอะ คุณจะไปทำเรื่องเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมการเมืองการศึกษาอะไรคุณทำไปแต่ก็ฉันเห็นด้วยกับวิธีทำงานที่คุณถึงลูกถึงคนชัดเจนแล้วก็ ไม่ปิดบังอำพรางนะยกเว้นเรื่องของพวกคุณ ที่ปิดบังอำพรางจนกระทั่งคนอื่นเขาต้องขุดคุยออกมาแฉ ดังนั้นการที่คุณจะ ไปทำเรื่องอื่นๆคุณเป็นนักการเมืองถือว่าเป็นความดีความงามอยู่แล้วมารับใช้ชาติมาช่วยเหลือประเทศช่วยเหลือประชาชนก็ฉันดีใจด้วยที่คุณทำได้แต่การที่คุณเอาประเด็นเรื่องมาตรา112จะมาแก้ไขกฎหมายว่าด้วยเรื่อง พระมหากษัตริย์ แล้วก็ เรื่องความมั่นคงเนี่ยฉันไม่เห็นด้วย เราไม่เห็นด้วยแล้วก็อยากจะขอว่า ขอได้ไหมว่าอย่าได้ไปแตะต้องมาตรา112อย่าได้ไปแตะต้องเรื่องความมั่นคงเพราะคุณไม่รู้เรื่องพวกนี้จริงๆหรอก ถ้ารู้เรื่องพวกนี้จริงๆคุณคง ไม่ยุให้ใช้เรือตังเกเรือประมงมาแทนเรือดำน้ำเรือรบหรอก ซึ่งคุณก็เห็นว่าสงครามที่มันเกิดเวลานี้เขาใช้เรือประมงเรือตังเกกันที่ไหน อันนี้ก็ขออยากเพิ่มเติมลงไปว่า ถึงได้บอกว่าคุณไม่รู้เรื่องความมั่นคง เมื่อไม่รู้เรื่องความมั่นคงคุณไปแตะต้องเข้า ความมั่นคงของประเทศเนี่ยโดยโดนวางรากฐานไว้อย่างยาวนานเป็นร้อยปีจากสถาบันพระมหากษัตริย์ในทุกรัชกาล พระองค์ทรงต้องการให้บ้านเมืองวางตัวเป็นกลางไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในกลุ่มอำนาจใดกลุ่มอำนาจหนึ่งแต่รัฐบาลบางยุคเนี่ยพยายามจะดึงเอาประเทศเนี่ยเข้าไปเกาะเกี่ยวกับกลุ่มอำนาจนู้นกลุ่มอำนาจนี้ในบางยุคจนทำให้สูญเสียสมดุลแห่งความเป็นกลางจนบางทีบางครั้งก็เพียงพล้ำจะต้องตกเป็นขี้ข้าเป็นทาสต้องเอาคนเอาประชาชนในประเทศไปเป็นทหาร ไปรบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ซึ่งมันก็ทำให้พี่น้องประชาชนลำบากนะคนที่ถูกเกณฑ์ไปก็ต้องสูญเสียชีวิตพิการกลับมาก็เยอะแยะ นะในฐานะที่ฉันเป็นทหารเก่าก็รู้ดีว่า คนที่ไม่ได้เป็นทหารจะไม่รู้เรื่องความมั่นคงเมื่อไม่ได้รู้เรื่องความมั่นคงคุณก็อย่าไปแตะเนี่ย แล้วพรรคคุณจะอยู่รอด จะเดินไปได้อย่างงดงามสง่าสองเรื่องที่ขอไว้ก็คือ1ความมั่นคง2ก็คือมาตรา112อันนี้คือสิ่งที่ขอเขาไว้เขาก็รับฟังแต่ไม่ได้รับปากนะเราก็ต้องดูเข้าไปว่าเขาจะทำอะไรอย่างไร ก็คงจะมีประมาณนี้ ประเด็นที่เหลือก็เป็นมโนสาเรศไปกินนากะการเจรจา ใช้เวลาชั่วโมงเศษๆ ก็สรุปยอดได้ก็ประมาณนี้แหละเจริญธรรม